สำนักงานเทศบาลตำบลศรีสาครตั้งอยู่บนพื้นที่หมู่หนึ่ง ตำบลซากอ อำเภอศรีสาคร จังหวัดนราธิวาส เขตรับผิดชอบของเทศบาลตำบลศรีสาครมีจำนวนทั้งหมด สิบ ชุมชน คือ ชุมชนคอลากาเว ชุมชนบราซอ ชุมชนไอจิ ชุมชนตลาดซากอ ชุมชนกำปงบารู ชุมชนตะโละ ชุมชนกาเจ้ามาตี ชุมชนดูทรงมาแจ ชุมชนปุลามัดโป และชุมชนกลูบีเทศบาลตำบลศรีสาครมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาบุคลากร โดยสร้างบรรยากาศให้บุคลากรทุกระดับคิดนอกกรอบ กล้าแสดงความคิดเห็น เปิดใจรับฟัง ส่งเสริมการเรียนรู้และการพัฒนาตนเองตลอดเวลาการดูแลทุกสุขของประชาชนคือหน้าที่หลักของเรา เช่น การเยี่ยมเยียนผู้ป่วยติดเตียง ลงพื้นที่ตรวจงานก่อสร้างของเทศบาลการจัดการขยะของเทศบาลและความสะอาดของชุมชน เพิ่มแสงสว่างในจุดอับของชุมชน ทุกบ้านมีน้ำประปาที่สะอาดใช้ การให้บริการด้านสาธารณสุขและหน่วยกู้ชีพฉุกเฉิน หน่วยป้องกันและบรรเทาอัคคีภัยที่พร้อมทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การส่งเสริมให้ประชาชนเล่นกีฬาเพื่อสุขภาพที่แข็งแรง การแข่งขันรถยนต์วิบากประจำปี การจัดระเบียบรถโดยสารประจำทาง การส่งเสริมการศึกษา และส่งเสริมกิจการทางศาสนาตามศาสนสถาน ส่งเสริมกิจกรรมทางเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว และยังมีอีกหลาย ๆ โครงการที่ทางเทศบาลตำบลศรีสาครได้ดำเนินการมาแล้ว และพร้อมที่จะให้บริการในทุก ๆ ด้าน นอกเหนือจากภารกิจหลักของเทศบาลแล้ว สิ่งที่ท้าทายต่อการทำงานของเทศบาลตำบลศรีสาครในอนาคตคือ การอนุรักษ์ธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์ของรอยต่อเทือกเขาฮาลาบาลา ซึ่งเป็นต้นน้ำของแม่น้ำสายบุรี และไหลผ่านเขตเทศบาลตำบลศรีสาคร ในกิจการและการบริการต่างๆ ที่เทศบาลตำบลศรีสาครได้ดำเนินการไปนั้น ล้วนมาจากเงินภาษีของท่าน การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นทำให้เทศบาลต้องรับมือกับความท้าทายใหม่ๆอยู่เสมอ
เทศบาลตำบลศรีสาครและคณะผู้บริหารรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติที่ได้ทำงานกับทุกฝ่ายเพื่อทำให้เทศบาลตำบลศรีสาครเป็นสถานที่ที่น่าอยู่เทศบาลตำบลศรีสาคร ถือได้ว่าเป็นพื้นที่ที่มีความพิเศษในหลายๆประการ เช่นภูมิทัศน์ อันสวยงามและเป็นแหล่งต้นน้ำของแม่น้ำสายบุรีนอกจากภารกิจในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขของพี่น้องประชาชน เรายังร่วมมือกับทุกฝ่ายในการทำให้แม่น้ำสายสำคัญเส้นนี้ยังคงสะอาดและทุกคนได้รับประโยชน์ครับผมและคณะผู้บริหารยังคงยืนยันที่จะทำหน้าที่ให้บริการประชาชน รวมทั้งส่งเสริมกิจกรรม ต่างๆที่จะทำให้ทุกคน ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขตราบนานเท่านาน